สวัสดีค่ะ FC เรื่องเล่า Kru Jai ธรรมพร เพื่อนๆ ที่น่ารักทุกคนคะ สำหรับในวันนี้นะคะ พอดีมีเวลาว่าง Kru Jai ก็ไปหยิบหนังสือของท่านพระอาจารย์มหาบัว ญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาดนะคะ ขึ้นมาอ่าน ท่านได้เขียนเกี่ยวกับประวัติของหลวงปู่มั่นไว้ หรือพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระนั่นแหละนะคะ หรือหลวงปู่มั่นที่เรารู้จักกันดีนะคะ มีอยู่ตอนหนึ่งนะคะ ที่ท่านได้พูดว่าความเพียรของท่านได้ล่าช้านะคะ ไม่เป็นที่พอใจ เหมือนกับกำลังไม่พออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านก็ได้ปรารภไว้เช่นนั้นนะคะ ซึ่งหลวงตามหาบัวนะคะ ท่านก็ได้เอามาเขียนในประวัติหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือประวัติของหลวงปู่มั่นนี้นะคะ เพื่อนๆ สามารถหาอ่านได้ สำหรับเรื่องนี้อยู่ในหน้า 100 นะคะ กำลังเรายังไม่พอ ก็เกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ ระดับท่านหลวงปู่มั่น ยังมีอะไรที่ท่านสามารถกล่าวได้ว่า หรือปรารภว่ากำลังของท่านยังไม่พอ หรือท่านกล่าวในทำนองว่าความเพียรของท่านล่าช้านั่นเองนะคะ เราไปฟังกันนะคะว่าท่านหลวงตามหาบัวท่านได้เขียนไว้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ ท่านบอกว่า ท่านว่าที่ใดมีป่ามีเขามาก ท่านพระอาจารย์มั่นชอบพักอยู่ที่นั่นนาน ไปไปมามาอยู่ตามแถบเขานั้นๆ เมื่อท่านพักอยู่นครพนม และอบรมหมู่คณะนานพอสมควรแล้ว ทำให้คิดถึงตัวเองมากขึ้น โดยคำนึงถึงความรู้สึกที่เคยโผล่ขึ้นมาเสมอว่ากำลังเรายังไม่พอดังนี้ ถ้าจะฝืนอยู่กับหมู่คณะไปทำนองนี้ ความเพียรก็ล่าช้า ท่านว่าเท่าที่สังเกตดูนับแต่กลับมาจากภาคกลาง มาอบรมสั่งสอนหมู่คณะอยู่ทางภาคอีสาน รู้สึกว่าภูมิจิตภูมิใจไม่ค่อยก้าวไปรวดเร็วเหมือนอยู่องค์เดียว จะต้องเร่งความเพียรอีกสักพัก จนบรรลุถึงความพึงใจ แล้วนั่นแหละถึงจะหมดความกังวลห่วงใยตัวเอง ประกอบกับระยะนั้น ท่านรับโยมมารดามาบวชเป็นอุบาสิกาอบรมอยู่ด้วยประมาณ 6 ปี จะไปมาทางใดไม่ค่อยสะดวก ทำให้เป็นอารมณ์ห่วงใยอยู่เสมอ เลยทำให้ท่านตัดสินใจจะเอาโยมมารดาไปส่งที่จังหวัดอุบลราชธานี มารดาท่านก็เห็นดีด้วยไม่ขัดอัธยาศัย จากนั้นท่านก็เริ่มพามารดา ออกเดินทางจากนครพนม โดยเดินตัดตรงไปภูเขาแถบหนองสูงคำชะอี ออกไปอำเภอเลิงนกทาจังหวัดอุบล ขณะที่ท่านออกเดินทางทราบว่ามีพระเณรติดตามไปด้วยมากมาย ปีนั้นไปจำพรรษาบ้านหนองขอนอำเภออำนาจเจริญจังหวัดอุบล มีพระเณรจำพรรษากับท่านมาก ขณะที่จำพรรษาอยู่นี้ ก็ได้ทำการอบรมพระเณรอุบาสกอุบาสิกาอย่างเต็มกำลัง มีผู้คนพระเณรเกิดความเลื่อมใส และอบรมกับท่านมากขึ้นเป็นลำดับ ค่ะเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกทุกท่านคะ ระดับท่านพระอาจารย์มั่น ท่านก็รู้ตัวท่านนะคะว่าความเพียรของท่านล่าช้า ท่านก็ได้แก้ปัญหาโดยการนำโยมมารดานะคะ กลับไปที่อุบลนะ โยมมารดาก็ไม่ขัดข้องนะ เพราะเดิมพื้นเพของท่านเป็นคนจังหวัดอุบลนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะ สำหรับเพื่อนๆเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ที่ชอบนะคะคลิปของ Kru Jai นะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ Kru Jai ด้วยนะคะ จะได้นำเรื่องเล่าเกร็ดเกี่ยวกับธรรมะ มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังกันต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนท้ายสุดนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนา รักษาจิตรักษากายให้อยู่ในศีลในธรรมนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือรักษาลมหายใจตัวเองไว้นะคะ ค่ะเพื่อนๆปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ